โอ้ยแน่นปึกเลย แน่นปึกเลย ตัวแรกก็มาแล้วเกือบ2 โลแล้วครับตัวนี้ แน่นปึกเลย บอกแล้วคลองเนี่ยบอกตรงครับช่อนยักษ์จริงๆไม่ผิดหวัง แอร์ไลน์ โอ้ เต็มเต็ม ตัวแรก ตัวหลุดไปตัวครับช่อนใหญ่ใหญ่มากอ่ะใหญ่เนี่ยไซส์อย่างเงี้ยทั้งนั้นเลยเนี่ยที่มันกัด สักครู่นะครับ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยดูดิ อุ้ย เกือบ2 โลมั้งตัวเนี้ย ซัดเจ้าแอร์ไลน์เข้าไปครับผม ดูศอกดูแขนผม แขนผมเล็กไปเลย ฝากไว้ด้วยครับผมเช้าๆนะครับเจ้าแอร์ไลน์เด็กตกปลาครับผมอ้าวกล้องทำไมไม่ เนี่ยครับ ช่อนยักษ์ แต่เช้าเลยซัดแอร์ไลน์เข้าไปเต็มปากระยะเลยครับเนี่ยครับ ฝากไว้ด้วยครับผมตัวแรก big one แล้วทำหลุดไปตัวเดียวน่าจะไซส์เดียวกันนะครับ โลกว่าเกือบ2 โลเนี่ย โล4โล5ได้ไปตีไปโอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับเจ้าแอร์ไลน์เด็กตกปลาครับผม ตัวแรกมาแล้วมาแต่เช้าคลองสวยไหม เนี่ยครับคลอง มันปลามันดักกินตามที่มันเป็นหญ้าเป็นซังนะครับเนี่ยครับ หมายเนี่ยผมกะมาเฝ้าแต่เช้าเลยเพราะตอนเย็นเคยโดนอยู่ครับมันมีแต่ปลาช่อนที่กัดชะโดขึ้นน้ำเยอะนะครับแต่ปลาส่วนใหญ่จะเป็นพวกปลาช่อนกัดมากกว่าก็เลยมาลองดูคลองนี้ก่อนโอเคครับผมฝากด้วยครับแอร์ไลน์ big one เลยสุดยอดครับผม